ต่อไป EP ที่ 3 เราก็จะทำหัวมนุษย์กันนะฮะ ก็ญาตปิดก่อนแล้วกัน แล้วก็ใช้ในของสี่เหลี่ยมนะครับผมไอ้นี่ polygon สี่เหลี่ยมอันนี้ แล้วก็ ขยายนิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็จะปรับเรื่องของใช้คำว่า smooth นะ smooth คืออันนี้นะครับผม smooth เป็น smooth เรียบร้อย ไปที่ side view side view แล้วก็ปรับที่นี่หาให้เห็นมันหน่อย ง่ายๆไปที่ face นะ เราจะทำดึงคอมาก่อน คอตรงนี้เราจะดึงออกมา ที่ extrude ดึงออกมาตรงๆแบบนี้ ตอนนั้นก็ยังเห็นยังไม่เป็นรูปร่างคนนอกไว้ที่vertex นะครับผม ดึงออกมาอย่างนี้ ดึงลงมา ไม่เริ่มเป็นหน้าคนละ เริ่มเป็นหน้าคนละก็จัดตามใจชอบตัวเองเลย จะจัดแบบไหนอะเนาะ ก็ดึงออกมาอย่างนี้ ให้เป็นแบบหน้าคนหน่อย อันนี้ก็ดึงเข้ากระหมับเนาะ กระหมับด้านหลังคน ก็ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค ดึงจัดตามตัวเองแบบตัวเองชอบแล้วกัน ต่อไป อันนึงจัดก่อน ตรงคอรู้สึกยังไม่เท่าไหร่ ต้องรวบลงมา ดึงลง ให้ตรงหน่อย โอเค คอ มาดูด้านหน้าไหมด้านหน้าเราก็จะได้หัวคนมาละ เดี๋ยวดึงตรงนี้ก่อน คอนี้ตรงคอเราจะเป็นตรงนี้จะเป็นเขาเรียกลูกกระเดือกนะฮะ ก็ดันออกมาอย่างนี้ โอเค ดึงออกมานิดนึง โอเค ประมาณนี้ ต่อไป เราก็จะมาด้านของ ใส่ลองใส่กรอบให้มันนะครับผม ก็คือเราจะ x ใช่ไหมจะใช้ insert edge loop insert edge loop ก็นี่ ใส่หนึ่งเส้นนะคลิกค้างไว้ ประมาณ นี้แล้วกัน แล้วก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งนะฮะ อีกฟังก์ชันหนึ่งจะสอนก็คือไปที่ edge คลิกใส่ edge เส้นตรงนี้อ่ะลืมปิดขอไป คลิกใส่เส้นตรงนี้ ก็คือเราอยากย้ายเส้นตรงนี้ไว้ตรงนี้ แต่ถ้าเราย้ายเส้นใช่ไหม มันจะบุบลงไป แต่เราแบบอยากย้ายเส้นเฉยๆไม่อยากให้แบบ object ของเรามีรอยบุบมีรอยเบี้ยวนะฮะ ก็คือคลิกขวา shift คลิกขวาค้างไปที่ slice edge to แล้วก็กดเมาส์กลางในการเลื่อนนะครับผมไม่ต้องกด W เหมือนพี่นะ โอเค เอาใหม่ shift คลิกขวา slice edge to เมาส์กลางเลื่อนมาแบบนี้ได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถามว่าตรงนี้ทำไมคือเราทำเขาเรียกว่าส่วนที่เป็นคางนะครับ มันจะได้คางมาแบบนี้ โอเค ต่อไปหน้ามันกลมเกินแล้วก็ ย่อมาได้ ย่อลงมา แล้วก็ไม่ใช่ย่อนี่บีบบีบบีบอย่าบีบมากเกิน ถ้ามันบีบมากเกินไปก็กดตัวนี้ แล้วก็ไปที่ face ไปที่หน้า front view หน้า front view เอาหน้าเราอยู่ไหนอะ สักครู่สักครู่ไปที่ object mode นี่vertex อย่างนี้ บีบ โอเค ทำไมตัวนี้มันยาวกว่าเพื่อนวะเนี่ย ดึงขึ้นมานิดนึงสิ เออ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปเราจะทำวาดตากัน เราจัดทรงเสร็จแล้วเนาะ ถ้ามีรอยบุบเดี๋ยวค่อยยืดออกมาได้ ตาเนี่ยเราจะเพิ่ม เขาเรียกว่าไงเพิ่มเส้นประมาณตรงนี้ข้างล่าง2เส้นนะฮะ ก็ ไปที่vertex insert edge loop เราจะเพิ่มเส้นข้างล่างเส้นหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เส้นข้างบน ประมาณนี้แล้วกัน ตาของเรา ต่อไปก็จะทำตาก็ กดที่ vertex ติ๊กยืดขึ้น นี่ก็ยืดขึ้น มองเป็นตาได้ยัง ตัวนี้จะมีรอยบุบนิดหน่อย ก็สามารถแก้ได้ก็คือไปที่ front view เนาะ ตัวไหนมันยืด ตัวไหนมันบุบก็ยืดออกมาแบบนี้ ตัวนี้เราจะยืดมันลงมา แบบนี้อยู่แล้ว แบบนี้ โอเค เราก็ดู โอเค เราก็ปรับไปที่object x นะ ก็คือสามารถปรับได้2มุมพร้อมกันแบบนี้ ถ้าเราบีบมันก็บีบหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ สามารถดูได้ คือเราปรับ front view ฝั่งขวาตรงเนี้ย side view ฝั่งนั้นก็จะปรับตามไปด้วยนะฮะ ก็ปรับตามมันได้เลยเนาะ โอเค เราก็จะปรับประมาณนี้แล้วกัน มาดูด้านหน้ากัน หน้าของเราเนี่ยก็จะมองทำเป็นกรอบตาเนาะ แล้วก็จะใช้ด้านของ คลิกขวา face แล้วก็ extrude ออกมา extrude เราจะปรับที่ offset นะฮะ offset ปรับ ปรับไป ก็อันนี้มันเยอะไป จะใช้มัน 0.05 ประมาณนี้มา 0.05 ได้ โอเค คือต้องการกรอบตาตรงนี้มา นี่ เป็นกรอบตาแล้วนะครับผม ต่อไปก็ อันนี้คือกรอบตาเราให้มาทำปากกัน ใช้ insert edge loop เหมือนเดิม ก็ object insert edge loop ประมาณตรง นี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นจมูกเนาะ เราจะเว้นลงมา ใช่ไหม ไม่แน่ใจแล้วก็กดที่ edge ก่อน เราเพิ่งเพิ่มด้วยว่า เรา อ๋อ เราอยู่นี่อยู่นี่ว่า กดเส้นกลาง แล้วก็จะ bevel ปรับ segment เพิ่มมัน2 คือเพิ่มเส้นตรงกลางมา อันนี้ก็เอาสัก 0.3 ก็ได้ 0.3 นะฮะ 0.3 ถ้าเพิ่มมาทำไมก็คือ ดูนะ พี่จะ ยุบมันออกไปข้างนอก ยุบแบบนี้ อันนี้ก็ยุบเข้ามา ดีไหม มันเป็นตายัง คือเราพยายามทำให้เป็นตามากที่สุดตอนเนี้ย ผิด ไม่ใช่ คือจะยืดลงมาแบบนี้ โอเค ตัวนี้มันจะได้ตามาละ สองอันนี้คือเป็นตานะ ช่องของตาเนาะ ต่อไปเราก็มาทำปากกัน ก็ insert loop ตรงกลางเหมือนเดิม อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะได้ปากมาแล้วนะ นี่คือมุมนี้ แล้วก็จะ extrude เหมือนเดิม extrude offset offset ของเรา 0 0.05 ไหม ไม่ได้ 0.08 ไม่เหลือ 0.1 0.2 ไม่ได้เหรอ 0.1 0 0.15 ประมาณนี้ได้นะ 0.15 เป็นรอยยิ้มแบบนี้นะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปเราก็จะเพิ่มเส้นที่ตานะครับผม ก็เอามา 2 เส้นเนาะแล้วก่อนเราลบช่องปากไว้ได้เลย โอเค ลบช่องปาก แล้วเพิ่มเส้นตรงตามา 2 เส้น ก็ไปที่ Object Insert Loop เส้นตรงนี้เฮ้ย ลืมปรับ เพิ่มมาเส้นเดียวพอทำไมเพิ่มมา 2 เส้นมาเมื่อกี้ อย่างนี้ โอเค อ๋อ มันเป็นเส้นด้านหลัง มากลางๆตาแบบนี้ ก็คือเส้นมันจะบรรจบตรงที่ปากนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ เราก็จะมาทำเรื่องของตากัน เข้า face ตา 2 ก้อนนี้ extrude เหมือนเดิม offset ปรับเหมือนเดิม โอ้โห ปรับ 0.1 ขึ้นยากมาก 0.5 มา 0.05 อ่ะ 0.05 ได้ไหม 0.08 ไม่ได้ 0.0.006 0.03 ปรับตามใจชอบของเราเลยนะฮะ เอา.5 แล้วกันกำลังดีเนาะ .5 ประมาณนี้ ได้กรอบตามาละก็ delete ช่องนี้ทิ้ง delete ไปเลย แล้วก็ปรับ vertex ปรับลูกตา โอเค เราจะปรับลูกตากัน อึ๊บ คือปรับเป็นโครงตานะ โครงตา ประมาณนี้ ตามใหญ่เกินไหมนะ ไม่แน่ใจ ลองดู ได้ไหมประมาณนี้แล้วก็ปากก็ยิ้มเยอะเกินไปเนาะ ไปที่ Edge นะครับ ก็คลิกเข้าไปกด R แล้วบีบลง แบบนี้ ต่อไปก็เราจะทำริมฝีปากนะฮะ ริมฝีปากก็ไปที่ Object Mode Shift Insert Loop เหมือนเดิม คือจะมีปากริมฝีปากด้านในกับด้านนอกเนาะ ถ้าต้องทำ2เส้น แบบนี้ ได้เส้นมาปุ๊บใช่ไหม เราคลิกเส้นตรงกลาง เอดเส้นตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ไปดู Side View เรามาดู เราดึงแค่ปากตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้เราก็ดึงออกมา อึ๊บ ไปริมฝีปากแล้วนะฮะ โอเค ดึงออกมา พวกที่เหลือก็ค่อยๆดึงมาทีละนิดก็พอ แบบนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ริมฝีปากมาแล้วนะครับผม ต่อไปก็มาทำจมูกกัน จมูกเข้า face extrude แล้วดึงออกมาเลย ดึงตรงๆมา แล้วแต่ความโด่งเราจะเอาเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน ขออนุญาตเอาประมาณนี้ ไปที่ vertex ลากคุมตรงนี้ ปรับลงให้มันแบนๆ ต่อไป เราก็เพิ่มเส้นตรงที่จมูกเนาะ ก็คือจมูกของเราไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ก็เพิ่มเส้นก็ object insert edge loop เพิ่มประมาณ เราจะเพิ่มเส้นประมาณตรงนี้นะฮะ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ edge คลิกใส่เส้นตรงนี้แล้วก็บีบเข้ามา บีบเข้ามา แบบนี้ อ๋อ กด W นี่เข้ามา ปรับตามใจชอบ ประมาณนี้ได้ไหม รู้สึกมันจะโด่งไม่พอดั้งเราเนี่ย เราทำเล็กเกินเหรอ เอ็ด ลองดึงออกมาสักนิดหนึ่งดิ ดั้ง ก็ วันนี้ก็ได้อยู่มั้ง ใช่ไหม อย่าปรับมาแหละ จมูกของเราก็ประมาณนะ โครงหน้าของเรา ต่อไปก็จะเพิ่มเส้นที่คอนะครับ เพิ่มประมาณ3เส้นเนาะ ตรงนี้ เส้น1 เส้น2 และเส้น3เพราะเราจะตัดตรงนี้ออก ก็คือเราใช้ multi cut multi cut ตรงนี้ โอ้ยผิดเส้นไม่ใช่ ต้องแบบนี้ โอเค คลิกขวา แล้วก็เส้นที่เหลือเราก็จะไม่เอา อย่างเช่น ไอ้เส้นนี้ไม่ใช้ delete แล้วก็เส้นนี้ก็ไม่น่าได้ใช้เนาะ กับเส้น2 delete ประมาณนี้ คอเราก็จะประมาณนี้นะฮะ ต่อไปผมเราก็จะมาลบเส้นข้างหน้าอีกนะฮะ ก็เข้า เอทเนาะ เส้นนี้เราไม่ใช้ เส้นนี้ delete ทิ้งไป ต่อไปก็มาเพิ่มเส้นที่ขอบตา เราจะทำแบบขอบตาด้วยนะฮะ ก็ อันเจียลูปก็มันจะเพิ่มเส้นเยอะหน่อย ก็ตรงนี้แล้วก็ เอท Q คลิกที่แล้วก็ดึงออกมา ดึงขอบตามา ดึงมานิดหน่อย โอเค ดึงออกมา แบบนี้ รู้สึกว่าดู side view ก่อน รู้สึกว่ามันจะบังกันเยอะ เราก็ปรับได้ ไอ้ตรงนี้รู้สึกปรับหน่อย เส้นมันเยอะเกิน มันดูแล้วมั่วมาก ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เจาะรูตรงคอ รูตรงคอ โอเค เราก็จะเอาหัวเนี่ย หัวเราก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปเชื่อมนะของตัวกันเลย โอเค หัวเราก็ปึ๊บ ผิด ต้องปรับนี้ก่อน แล้วก็ดึงขึ้น โอ้ หัวเราแบบ ตัวใหญ่มาก หัวเล็กมาก ตัวโคตรใหญ่ โอเค แล้วก็ขยายหัวหน่อย ให้มัน สมดุลสมส่วนกันหน่อย ประมาณนี้ปะ โอเค ก็ตัวเนี่ยเราจะลบออกนะฮะ เส้นพวกนี้เอาออกไป โอเค เรามาเชื่อว่ามันเชื่อมได้หรือเปล่านะ โอเค แล้วก็ combine ติ๊กเส้น เดี๋ยวเราค่อยปรับลองว่ามันเชื่อมมาได้หรือเปล่า ติ๊ก มันติดเส้นกลางเหรอ แล้วก็ถ้าใครที่ติดเส้นกลางก็ไปที่เหมือนเดิมก็เข้าที่ merge นะฮะ merge โอเค คลิกไปก็ไปติดเส้นกลางละ เหมือนเส้นมันจะแตกออก เราไปที่ bridge ไม่ได้จริงเลย ปิดไม่ได้ว่าวงมันมีกี่อันเนี่ย เราขออนุญาตนับสักครู่ คอเรามีกี่จุด 1 2 3 3 5 5 6 อันนี้ไม่นับได้ไหม จุดนี้แก้ไขได้ไหม โอ้ มันมีจุดที่เราลบเส้นไปเนี่ย ทำไมเราลบเส้นไปแล้วทำไมมันไม่หาย เอ๊ะ แปลกมาก ปกติลบแล้วต้องหายนะ แปลกจัง ไอ้เส้นพวกเนี้ย multi-cut ลองเพิ่มเส้นนู่น ลองเพิ่มเส้นได้เฉยก่อนนะ แล้วก็กด Q Control Delete เส้นหายนะ น่าจะบั๊ก น่าจะบั๊ก โอเค โอเคไปเลย แล้วก็กด Edge นะครับผม วิธีแก้ กด Control Delete โอเค ไหนดูซิ เส้นเรามีกี่จุดเนี่ย ลองอีกรอบหน่อย เมื่อกี้มันบั๊กหรือเปล่า ไม่ได้ แปลว่าเส้นตัวเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 เส้น 16 เราต้องเพิ่ม 4 แปลว่าอีก2เส้นไม่ต้อง delete ก็ได้เนี่ย แปลว่าเพิ่ม 4 เส้นเหรอ เพิ่ม 4 เส้นก็ เราลองเพิ่มดูก่อน Ctrl X เนาะ เพิ่ม 4 เส้นตรงนี้ปาก หลังคอ ตรงนี้ ตัวนี้กี่เส้นละ กะไม่เพิ่มเยอะนะ เดี๋ยวขอใช้ multi-cut ดีกว่า ตรงนี้ 14 ใช่ไหม เพิ่มมา 4 น่าจะได้แล้วมั้ง ดูกันก่อน ติดหรือยัง ยัง รู้สึกว่าเส้นตัวมันจะเกินมาว่ะ รู้สึกว่าเส้นตัวเราจะเกินมานิดหน่อยแฮะ ลบเส้นนี้ออกกับข้างหน้า2เส้นนี้ออกนะ ลองเชื่อมดู ลบเส้นออกก็ไม่ค่อยมีอะไรปัญหาเท่าไหร่ บิดได้ไหม บิดได้ละ โอเค โอเค แก้ได้ละ เราลบเส้นออก เส้นมันเกินนะฮะ ต่อไปก็ปรับคอ ให้มันแบบ พอดีกับตัวหน่อย คือตัวมันใหญ่มาก โอเค Object Mode เดี๋ยวสลับมาก่อน แยกมันออกมา F D V ข้างล่าง โอเค ดึงออกมาตรงๆหน่อย มัน โอ้โห ขึ้นมา ขออนุญาตปรับก่อน เราจะดัดมันก่อน ดัดเท่าที่ดัดได้ก็พอ โอเค ประมาณนี้ ดึงขึ้น เอ็ด ขอแก้ตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้เราดึงแยก ไอ้ตรงนี้ขอดึงแยกอีก ดึงไปด้านหน้า ประมาณนี้นะฮะ โอเค ลองบิดอีกรอบหนึ่ง Combine on Object Mode Combine Edge แล้วก็ Bridge โอเค เรียบร้อย ก็จะบักๆนิดหน่อย ก็วิธีเชื่อมคนก็ประมาณนี้ฮะ รู้สึกคอเราหัวเราจะเล็กไปนิดนึง ก็น่าจะขยายใหญ่กว่านี้ได้ โอเค ไม่เป็นไร ก็วิธีการ ทำคนก็ประมาณนี้ ผมก็เส้นมันเยอะไปก็ สามารถเพิ่มเส้นที่หัวได้ ลบเส้นตัวได้เนาะ ขอให้มันเชื่อมได้ก็พอนะ ก็พื้นฐานในการทำมันก็ประมาณนี้นะครับผม